สวัสดีครับพบกับเสี่ยบอมสายปั่นบอลวันนี้จะมารายงานผลฟุตบอลคืนวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เริ่มต้นที่รายการแรกเลยนะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะเปิดบ้านเสมอกับเบิร์นลีย์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นิวคาสเซิลซิตี้นะฮะเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป สองประตูต่อหนึ่ง เอฟ เอ คัพอังกฤษนะฮะเชลซีนะฮะเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ สองประตูต่อศูนย์ ต่อไปเป็นผลบอลบุนเดสลีกาเยอรมันอาร์มิเนียบีเลฟิลด์นะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป ศูนย์ประตูต่อสาม ยูเนียนเบอร์ลินนะฮะเปิดบ้านเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป สองประตูต่อศูนย์ ฮอฟเฟนไฮม์นะฮะเปิดบ้านเสมอกับกรอยเตอร์เฟียสไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เลเวอร์คูเซนนะฮะแพ้ให้กับ อาร์ บี ไลซิกไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ต่อไปเป็นผลบอลลาลิกาสเปนกรานาดานะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับเลบันเต้ไป หนึ่งประตูต่อสี่แอตเลติโกมาดริดนะฮะก็เปิดบ้านเอาชนะเอสปันยอนไปได้ สองประตูต่อหนึ่งแอตเลติกบิลเบานะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับเซลตาบิโกไป ศูนย์ประตูต่อสอง เซบีย่านะฮะก็แพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป สองประตูต่อสาม ต่อไปเป็นผลบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะนีสเอาชนะลอริยองไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง ทรัวนะฮะเปิดบ้านเอาเสมอกับสตาร์บุ๊กไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง น้องนะฮะเปิดบ้านเสมอกับอองเช่ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มงโปริเย่นะฮะเปิดบ้านเสมอกับแรงไป ศูนย์ประตูต่อสอง ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะเม็ด เปิดบ้านเสมอกับเกรมงฟุตไป ศูนย์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอลิมปิกลียงนะฮะเปิดบ้านเอาชนะบอกโดไปได้ถึง หกประตูต่อหนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะเปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซยไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง นี่เป็นผลบอลคู่ที่เด็ดคืนประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝากกดติดตามเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมารายงานผลบอลคู่ที่เด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมากครับผม